เดี๋ยวให้ยิ้มสักก่อน
เฮ้ย มาต้องยิ้มนะยิ้มขนาดนี้นะถ้าใครมั่งสิขนาดไหนวะ
ก็ให้อ่ะ
ฮะ
ห่วยได้น้อยน้องไหลดิขึ้นห้อนเมื่อบ้านคุณแล้ว
หน้าด้านหน้ามึนอีหลีเนาะ
หน้ามึนจังไหนเนาะ
ฮู้ว่าเพิ่นยกกองไทยมาปั๊บแป๊บขึ้นมาทางหน้าเวทีจะผู้ใดเอิ้นผู้ใดเซิ้น
เอามันรู้สั้นมันก็ขึ้นมาได้ที่ล่ะ บุยบุย
ขึ้นมาได้อยู่ละของบ่มักนิสัยเจ้าเจ้าบ่บอกกูว่ามึงอยู่หน้าเวทีข่อยอายคนตัว
เอาก็จะมาขอโทษจะมาหักข้อคนใช้หนานกกดโถไว้
ขอโทษก็บ่เศร้าเครียดดอก
มาเสียเสียจังไหนขนาดจะมาถือตนถือโตมานั่นแท้
ถือ
ฉันจะเป็นหัวหน้าแท้อาสั่งให้ท่านนี่เป็นหัวหน้าเนี่ยเพียง เสียแม่มันหอดเด็กลอยบนละเอิ้นเอี้ยว้า กูเขาอยู่บ่อนึงตั้งมา5 ปีคุณตัว ว้าย แม่มึงได้ผัวขาโรงเรียนคือกูวะ โอ้นั่งเอกหน่อยที่ให้ลูกออกก้อนแม่จากไหนเดียวเนี่ยเป็นบ้าตีสิรับตะไปมาหาโกกตี
เขาเตี้ยนี่เราอยากเห็นนางเอกน้อย
นี่แม่มันออกมาก่อนเดี๋ยวตัวก็ถือนั่งเอกแม่
แล้วเป็นแม่ลำเลย
แม่กูจะเตะหำผ่านบ้าดิ
หำมั่งแมงผักบ้าอะไรวะ
จะมันมาถือกันคักเนาะ
ไม่ถือกันเลยต้องสู้ใครหันเหยียบลมเหมือนกัน อันนี้ไอเด้อ
โอ้ยมาบอกเพิ่นกระหูนะ
จักละ ถ้าบ้านน้องไหลบ่ฮู
เอาละ
สิปึกตะบ้านน้องไหลแท้
จักละ
ห่วย
ฟังแน่ล่ะ อันนี้หันใจ ฟังเสียงหวนหวนฟ้าเบยเบิกกุลภาพาพิรุณกำลังไหลดอกลางลงลิ้นยอย
โอ้ยอีเป็ดมึงเอ้ย เสียงว่าดีปังอีกว่ากันว่าเป็นว่าแล้วติงตามมันตายอ่ะ
ลา
ประมาณนี้ป่าใสลูกก่อนงั้นกำลังตายลูกกู
อยากอายบ่เอื่อย
กูว่าสูตาดอก
หรือเสียงว่าดีมาเสียงเป็นว่าแล้วอ่ะ
ไม่อยากจะแห้งแท้
ดีมาดีมึงอย่ามากูสักวันนะพี่น้องตอนตีตัวมือให้กูวุ่นวุ่นอยู่นะ เป็นไง กูรับได้สี่ขมือสมือกูสิม่อมกระถินจริง ไอ้ซื้อว่าจังไหน
เขาสิฮู้จักเด็กเจ้าสิลำเลียงใด
เอา รับยังไหนเนื้อ
อีเปียกแม่ง ว่ามึงเป็นหมอลำมาถามผู้อะไรวะฮะ
ไปออกมาจังไหนกันนะ
ใส่ว่าอะไรบ่มีผู้ใดเสื่องขึ้นขึ้นมาไป
เอาไปออกมาผู้ใดมาหัน
เอ้ยอย่าเฝ้าคนคุ้นชินพอสิให้รางวัล
ที่ เฮ้ยจังสั่นไข่แน่ก็คือคน
ไม่ได้ไหน
แม่งเพิ่งเป็นข้องหรือเป็นหมา
จีช่วยออกมาหากล่องเลย
อย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้องพักเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จังน้อยเสียปุ๋ยมาพร้อม
แสดงว่าหูจักกันดี ฮะ
จังน้อยเสียมาเอาอีกอยู่ว่ากูจักจังไหนเนาะ
จะมาแล้วกันติดกับกองไทยนี่เพิ่นมากับกองไทยนี่ของโฟเอเด้อนี่
ควายนั่นแหละเป็นผู้นำเนี่ยเจ้าสั่งมาหูจักแท้
ป้าจะผู้นำกองไทยมา
โอ้ใครเป็นผู้นำคนเพิ่นมา